อันเบิ่งในคลิปอันต่างประเทศเพิ่นเนาะค่ะ เออ อันเพิ่นว่าบักเขือนี่ถ้าอยากให้มันเป็นหมากนะให้ให้มันเป็นหมากดกนะให้เก็บใบทางล่างมันออกเพิ่นว่า เออ ว่ากะว่าเนาะค่ะตั้งแต่พ่อแต่แม่ปลูกมากก็ปลูกไปตามธรรมชาติเป็นพุ่มแบบนี้แหละค่ะบักเขือก็ได้ค่ะนี่เออเป็นพุ่มใหญ่ๆแนวนี้แหละนี่ดิเดี๋ยวสิหันกล่องมาให้เบิ่งเด้อค่ะนี่เออนี่จังสิเป็นพุ่มใหญ่ๆจังสี่บัดนี้นะอันเบิ่งในสารคดีเพิ่นเพิ่นว่าให้เด็ดใบมันออกเพิ่นว่าให้เด็ดใบล่างมันออกแล้วมันสิดกเพิ่นว่าข่อยสิทดสอบเบิ่งเฮ็ดเบิ่งจักสองกกเบิ่งเด้อค่ะ มันสิดกความเพิ่นว่าอีหลีอยู่บ่ตั้งแต่บ่ทันได้เด็ดนี่ก็มีอยู่หมากนี่ก็ซั่นดิต้นนี่ก็ได้อยู่อ้ายโอ้ยงาหักงาหักงาหักโอ้ยเห็นบ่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 บัดนี้ อืมต้นนี้ก็ได้หลายหมากอยู่นี่ค่ะหกหมากคนค่ะสิลองสาธิตเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ อืมสิลองลิใบมันลองเบิ่งค่ะเออสิลองเฮ็ดลองเบิ่งค่ะ อันนี้บักเขือบักเขือเจ้าพญาเด้ค่ะบักเขือพันธุ์เจ้าพญาค่ะ เออ นี่ เออสิเฮ็ดลองเบิ่งสิเฮ็ดลองเบิ่งสิเฮ็ดให้ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆเบิ่งสิท้าทิตลองเบิ่งพังเขาเว้าแล้วสิเฮ็ดตามลองเบิ่งค่ะบิใบมันออกเพิ่นว่า เดี๋ยวมันสิดกเพิ่นว่า เออเฮ็ดลองเบิ่งหั่นแหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะอืมเบิดเวียกคักได้ข่อยเฮ็ดให้ยายหายหัวได้ บัดหามะเขือเราบ่เป็นหมาแล้วสิหายหัวอยู่นี่ เอาสูตรเอาแนวมาแต่เสียเพิ่นว่า แต่ว่าต้นบักพริกน่ะข่อยลองเฮ็ดเบิ่งได้ได้ค่ะ อันเพิ่นว่าให้เด็ดใบลุ่มมันออกเพิ่นว่าเด็ดไปเด็ดมาบักพริกข่อยน่ะปีนึงยังบ่เป็นหมากเออปกติปลูกบักพริกเนี่ยอันอันสามเดือนมันก็ได้เป็นหมากมันก็ได้เก็บได้อันนี้ปีนึงยังบ่ได้เก็บอยู่ปลูกบักพริกเนี่ยค่ะก็ย้อนว่าไปเด็ดใบเด็ดเบยนี่แหละค่ะอันแต่ว่าอันนี้ก็บ่ฟังความก็เฮ็ดลองเบิ่งก่อนก็ฟื้นเฮ็ดลองเบิ่งอืมแต่นี่ก็ยังบ่ได้อึดสิเก็บกินเลยค่ะ มันอยู่ทางผีเด้อค่ะมะเขือมันอยู่ทางผีเบิ่งสิหันกล้องไปให้เบิ่งค่ะ เห็นบ่เห็นบ่มะเขือน่ะมันมีอยู่ค่ะนี่ดิเออ มันอยู่ส่วนทางผีแต่ว่ามันถ่ายบ่เห็นคนก็เลยอันนั้นค่ะ เออสิเฮ็ดให้เบิ่งลองเบิ่งค่ะเฮ็ดคือความเขาว่าลองเบิ่งใบบักเขือก็เก็บหลีออกเบิดว่าให้มันเหลือแต่ยอดมันเพิ่นว่า อันนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมาผัดงาหักซ้ำบัดนี้ลองเบิ่งเด้อมันจะเลี้ยงใบเพิ่นว่ามันจะเลี้ยง มันจะเลี้ยงอันนั้นเพิ่นว่ามันแม่นอีหลีบ่ได้เข้าตัวบัดนี้